ร้านสุทธินิวโรตีสายไหมเป็นร้านที่เปิดมานานกว่า 10 ปี ตั้งแต่พุทธศักราช 2557 จนถึงปัจจุบัน หน้าร้านตั้งอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาเช่นกัน มีการทำแป้งสดๆให้เห็นบริเวณหน้าร้าน มีจุดเด่นที่แป้งและไส้หลากหลายมาก และที่พิเศษไปกว่านั้น คือการนำแป้งที่เป็นผลไม้ตามฤดูกาลมาทำอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นแป้งกล้วยหอม แป้งงาดำ แป้งสตรอเบอรี่ แป้งแก้วมังกรเป็นต้น ซึ่งทางร้านก็จะนำผลไม้ตามฤดูกาลมาทำเป็นแป้งสลับกันไปตามฤดูกาล โดยจุดเด่นของร้านจะเป็นแป้งที่หนานุ่มและก็มีกลิ่นหอมเย้ายวนใจเช่นกันครับ สำหรับสุทธินิวโรตีสายไหมนั้น จะให้จำหน่ายทั้งหมด 3 ไซส์หลักๆได้แก่โรตีสายไหมชุดเล็กราคา 35 บาท โรตีสายไหมชุดกลางราคา 50 บาท และโรตีสายไหมชุดใหญ่ราคา 100 บาท สำหรับอายุการเก็บรักษาโรตีสายไหมนั้น ในส่วนของตัวแป้งจะเก็บได้ทั้งหมด 2 วัน และตัวสายไหมจะเก็บได้ทั้งหมด 1 อาทิตย์ สำหรับในเวลาเปิดปิดนั้นเนี่ยจะให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกา ในส่วนของช่องทางการติดต่อนั้นจะติดต่อได้ทางเบอร์โทร 0867946417 ครับ